การการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปจากจากแต่ก่อน เจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งนะคะมะเร็งเต้านมระยะที่สี่แต่ก่อนก็มีแต่ความทุกข์กับ กับโรคร้ายเราแต่ตอนนี้ ไม่รู้จะทุกข์ไปกับเขาทำไมเออจะเกิดก็เกิดจะดับก็ดับ จะตายก็ให้มันตายนะคะจะตายก็ไปเกิดใหม่จะทำดีต่อเหมือนท่านอาจารย์บอกอ่า วิทยาเอ่อบททบทวนธรรมเราไว้ก็เลยอะอะไรจะเกิดขึ้นตอนนี้คือใช้ชีวิตปัจจุบันแล้วค่ะว่า เราเราก็ต้องมี มีลูกที่ดูแลอยู่แล้วก็ลูกลูกมี feedback อะไรกลับมากับเราเราก็เออปล่อยวางสิ่งที่เขาได้รับคือสิ่งที่เขาทำมาทุกอย่างเนี้ยค่ะก็เลยปล่อยวางทุกอย่าง แล้วทีนี้ตัวเองก็ปฏิบัติตัวเองมาตั้งแต่ตั้งแต่ผ่าตัด มะเร็งเต้านมนะคะ ครบครบหนึ่งปีแล้วค่ะวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ค่ะปีนี้ก็กำหนดเลยมาวันที่ยี่สิบสี่แล้วทีนี้ก็เป็นหนึ่งปีของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็เลยครบหนึ่งปีแล้วอ้าวอะไรจะเกิดมันก็เกิดทีนี้ตัวเอง ตัวเองฟื้นแล้วก็มีกำลังมากขึ้นก็ไปขึ้น ภูผาฟ้าน้ำไปไหว้อาจารย์แล้วก็กลับมาก็ไปเข้าค่ายที่ดอนตาลกลับมา แล้วทีนี้ก็มีการ ไม่เจ็บ เจ็บป่วยเกิดขึ้นเราเราจะทำยังไงกับตัวเองดีถึงจะถึงจะหายอย่างเงี้ยค่ะกลับมาจากเข้าค่ายเสร็จผ้าชุบน้ำกับผ้าชุบสมุนไพรนะคะโปะโปะอยู่ที่หัวแล้วก็ที่ตัวตลอดเลยค่ะไม่ไม่ปล่อยให้ตัวเองไข้ขึ้นค่ะเป็นเป็นอย่างนั้นสามวัน น็อกน็อกอาการไม่สบายแบบนั้นสามวัน กินข้าวไม่ได้เหมือนที่พี่น้องว่าแต่ก็ต้มข้าวต้มโรยเกลือ แล้วก็ น้ำหนักลด จากห้าสิบเหลือประมาณเกือบสี่สิบห้าแบบมีแต่กระดูกอ้าวทำไมเราลงเร็วอย่างนี้แค่เราไม่ได้กินข้าวแค่สามวันอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามกินแล้วก็พยายามใช้ยาเก้าเม็ดให้ให้ให้อยู่รอดแล้วก็ คล้ายๆว่า ดูแลตัวเองให้ ให้ไม่ต้องได้ลำบากคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เหมือนกับว่าคล้ายๆว่าตัวเองนี่ ต้องต้องเป็นหมอดูแลตัวเองให้ได้อย่างเงี้ยค่ะก็ทำทำทุกเม็ดเหมือนที่ ท่านอาจารย์บอกว่าสะดวกเม็ดไหนก็ทำตัวเองก็เลยมาไม่สบายก็เลยกลับจากบ้านพ่อกับแม่มาที่ช่วงวันที่ห้าที่หกเจ็ดนะคะกลับมาก็มากักตัวเองกลัวกลัวเราไปติดเชื้อกับคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยอยู่บ้าน ไม่ได้ออกไปไหนเอ๊ะผอมทำไมเราผอมลงเยอะมากเลยอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้กินข้าว ก็เราก็กินอยู่นะอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นแต่พี่น้องพูดเราลองไปดมน้ำมันเขียวอะค่ะ ก็ได้กินแต่ว่าได้กินอ่อนๆกินข้าวเราก็กินได้เอ๊ะก็ไม่ได้อะไรมากมายก็จะมีแต่ไอแล้วก็เสลดออกมาแล้วก็ เปลี่ยนอาการตัวเองนี่ทำอยู่แล้วอ่าดีท็อกใช่ไหมคะแช่มือแช่เท้าอย่างเงี้ยค่ะก็ทำปกติของเรา ไอ้ไอ้ตัวอื่นนี้ หยอดหูหยอดตาให้ความร้อนออกอย่างเงี้ยก็ก็ทำตลอด มันมันก็หายไปค่ะมีรักสามวันจบเลยแล้วก็ไม่มีอาการเลยนอกจากเสลดออกมาแล้วก็ แล้วก็ทำใจไร้ทุกข์ไม่ให้มีไม่ให้คิดอะไรมาก แล้วก็เออได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เห็นแต่พี่น้องบอกว่า อ่าเป็นแล้วก็ต้องอ่าประมาณเจ็ดวันแต่เราเป็นแล้วก็ประมาณสามวันที่ที่เห็นอาการนี้อาการไข้ขึ้นนะคะเราก็เอ๊ะแสดงว่าอ่า ยาในตัวเรานี้ใช้ได้ผลมากแล้วเราก็กินแบบสูตรหนึ่งเลยใช่ไหมคะค่ะแล้วก็ความรู้สึกก็ดีขึ้นจากจากที่เราเรียนกับอออนไลน์พี่น้องพวทนะคะก็ก็มีความเปลี่ยนแปลงของตัวเองมากขึ้นจากแต่ก่อน อ่าแต่ก่อนมีใจที่คิดแล้วก็ร้อนรนหรือว่ากลัวกังวลหวั่นไหวอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็คือเอออะไรมันจะเกิดก็เกิดไม่ไม่ไม่ค่อยซีเรียสแล้วถ้าเราเราอยู่แต่บ้านแล้วเราไม่ได้ออกไปหาใครแล้วเราก็จะเป็น เหมือนว่ากิเลสเรานอนเนื่องจริงๆทีนี้เราได้ไปล้างกิเลสค่ะ พยายามคิดไว้ตลอด ว่าโอ้สิ่งที่เราได้รับคือสิ่งที่เราทำมาถึงชาตินี้เราไม่เคยทำแบบนี้กับใครนะหรือหรือว่าเราเราคิดไปก็มโนภาพไปเองแต่ว่าโอ้แสดงว่าภพชาติปางก่อนหรือชาติที่ที่ผ่านๆมาเราเราเราแสบสุดๆเราร้ายสุดๆโอ้เราสุดๆของชีวิตเราก็นึกไปทุกอย่างเราพอเรานึกได้แบบนั้นแล้วก็โอ้ขอโทษขออโหสิกรรมสิ่งที่เรากระทำมาทุกอย่างแล้วมัน ส่งผลให้เราได้รับรู้ตอนนี้ ถึงแม้ว่าคนนั้นเอ่อเขา เขาไม่ได้อะไรมากมายกับเราหรือว่า เราเป็นคนที่รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยขอโทษขออโหสิกรรมท่านมาหน้าผ่านมาที่นี้